เชื่อไหมครับ พาเลทหนัก ๆ แบบนี้ ยกและหมุนได้ด้วยลม นี่คือ Air Balancer ตัวช่วยยกพาเลทระบบนิวเมติก ช่วยผ่อนแรงให้เหมือนไร้น้ำหนัก ไฮไลท์คือฟังก์ชันนี้ครับ สามารถจับและหมุนพลิกพาเลทได้ 180 องศา จะตะแคงหรือกลับด้านก็smooth สุดๆ ทำงานไว ปลอดภัย ไม่ปวดหลัง ต้องตัวนี้เลยครับ
คุณทราบไหมครับว่า อุบัติเหตุจากการทำงานกว่า 40%ในภาคอุตสาหกรรม เกิดจากการยกย้ายวัสดุที่ไม่ถูกวิธี อาการปวดหลังเรื้อรัง ความเมื่อยล้าสะสม ไม่ใช่แค่เรื่องเล็กน้อย แต่มันคือต้นทุนแฝงมหาศาลที่ทำให้ประสิทธิภาพการผลิตลดลง และอาจนำไปสู่การหยุดงานของพนักงานที่มีฝีมือ
แผงควบคุมออกแบบมาให้ใช้งานง่าย user friendly เพียงปลายนิ้วสัมผัสก็สามารถสั่งงานทั้งการหนีบ ยก และหมุนได้ในจุดเดียว ในเรื่องความปลอดภัยถือเป็นหัวใจหลักครับ Air Balancer ของเรามีระบบ Safety Interlock ป้องกันเมื่อลมตก หากคุณกำลังมองหาวิธีจัดการกับงานยกย้ายที่ชาญฉลาด เราพร้อมออกแบบและติดตั้งให้เหมาะสมกับหน้างานของคุณที่สุด ติดต่อเราวันนี้เพื่อทดสอบประสิทธิภาพด้วยตัวคุณเอง Trmodern ยินดีบริการครับ